ขอเจริญพรมายัางญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟัง,ฟงธรรมาจารพระไตรยัยปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สําหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทําหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เป็นประจำ ก็คงจะเปิดวิทยุมารอรับฟังแล้วช่วงนี้อาตมานำเรื่องโทษของกามมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังนะก็พยายามโยมเลือกเอาสูตรที่เกี่ยวกับโทษของกามนะบางสูตรอาตมาอ่านให้ญาติโยมฟังไม่จบก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าถ้าจะอ่านให้จบเลยบางสูตรบางอะไรนี่ก็อาจจะบางทีข้อความก็เป็นประเด็นอื่นนะอาตมาต้องการชี้ ให้เห็นธรรมะรปฏพพาปเด็นที่โทษของกามโยมอาตมาก็พยายามเลือกสูตรในหลายสูตรโยมอยากให้โย,ยมเห็นโทษของกามนนะบางทีถ้าเราไม่เห็นโทษของกามเนี่ยาการที่เราจะสลัดออกซึ่งฉันทะาคะในกามทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยาก,กน,นะเราไม่สลัดออก ไม่สลัดออกก็ยังไม่พอนะยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่โยม,มก็พ้นจากทุกไม่ได้นะเพราะว่ากามมันคือทุกอย่างหนึ่งโยมวันนี้โยมมาฟังในเถรคาาถาโยมเอรกะเอร,กะเอรักะเถรคถานะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพรงได้ทรงแสดงโทษของกามให้ท่านพระเอรกะได้ฟังโยมพอท่านได้ฟัง ประาถานี้ท่านก็ได้ปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุเป็นพระหันนะพอท่านบรรลุเป็นพระหันแล้วท่านก็นำเอาคาถานี่แหละมากล่าวมากล่าวเป็นคาถาเป็นคําอุทานของท่านอยู่เสมอเสมอโยมเดี๋ยวโยมฟังดูนะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรในพระบารีตรงนี้มีข้อความว่าว่าด้วยคาถาของพระเถระ อของพระเอรกาเทระได้ยินว่าพระเอรกาเทระได้พาสิตคาถานี้ไว้ยอย่างนี้ว่าดูก่อนเอรกะกามเป็นทุกข์ดูก่อนเอรกะกามไม่เป็นสุขเลยผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกข์ผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกข์อืมโยมกามแสดงว่ากามเป็นกองทุกข์แน่นอนโยมคาถาของท่าน เอรกะเทระเริ่มต้นว่าทุกขากามาเอรกาเรื่องราวของท่านเป็นอย่างไรแม้พระเทระนี้ก็มีอธิการอันกระทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสั่งสมบูรณ์ไว้ในภพนั้นๆมากบังเกิดในเรือนแห่งตระกูลในการของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าสิทธ,ธัตถะถึงความเป็นผู้รู้แล้ววันหนึ่งเห็นพระศาสดาเป็นผู้มีใจเลื่อมใส เมื่อหาอะไรๆที่ควรถวายพระบรมศาสดาไม่ได้จึงคิดว่าเราจะเอาร่างกายบำเพ็ญบุญดังนี้แล้วแผ่วาทางทางเสด็จพระดำเนินของพระศาสดากระทําให้เรียบเสมอพระศาสดาเสด็จดำเนินไปสู่ทางที่เขากระทําไว้แล้วอย่างนั้นเขาเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปที่ทางนั้นเป็นผู้มีใจเลื่อมใส ถวายบังคมแล้วประคองอัญชลีแล้วแล้วมีปีติอ่าแล้วปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์กอไปนะถวายบังคมพระถวายบังคมแล้วประคองอัญเชลีแล้วเป็นผู้มีจิตเลื่อมใสจนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จล่วงทัศนูปจาระคือท่านมองไม่เห็นแล้วนะก็ไม่ละปีติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ได้ยืนอยู่แล้วอืโยมนะไม่มีดอกไม้ทูบเทียนเครื่องบรรณาการเลยโยม <c oughs> ก็เอาตัวเองนั่นแหละโยมอก็ทําอะไรนะตรงนี้บอกว่าอ๋อแผ่วถางทางนะโยมนะแผ่แผ่วถางทางให้พระพรุทธองค์ทรงเสด็จไปแบบสะดวกสบายนะโยมด้วยบุญกรรมนั้นเขาบังเกิดในเทวโลกกระทําบุญแล้วท่องเที่ยวไปไป,ไปมามาอยู่ แต่ในสุกติพบอย่างเดียวเท่านั้นอัน,นิสงค์ของการแผ้วถางทางบูชาพระพุทธเจ้านะเกิดในมนุษย์สวรรค์มนุษย์สวรรค์โยมเกิดเป็นบุตรของกุตุมพีชื่อสัมภาวะนิยะในพระนะครสาวัตถีในพุทธุทปตะการนี้มีนามว่าเอรกะเป็นผู้มีรูปงามหน้าดูหน้าเลื่อมใสประสบ ความสำเร็จอย่างยิ่งในตระกูลขอไปประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในกิจการใหญ่น้อยทั้งหลายเรียกว่าประสบธรุรกิจการทำมาค้าขายก็เจริญก้าวหน้านะโยมมารดาบิดาของเขานำหญิงสาวที่สมควรกันด้วยตระกูลรูปร่างมารยาทวัยและความฉลาดมาทำการวิวาห์คอาอยู่ในเรือนโดยร่วมสังวาสกับนาง แล้วเกิดความสลดใจในสงสารโยมแต่งงานกันก็มาพิจารณาดูเห็นโทษของสงสารการเวียนว่ายตายเกิดนะด้วยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจบางประการเพราะเป็นพบสุดท้ายเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุนะโยมนะมันเบื่อโยมนะไปสู่สำนักของพระศา,าสดาฟังธรรมแล้วได้มีจิตศรัทธาบวชแล้ว พระศาสดาได้ทรงประทานกรรมฐานแก่เขาเขาเรียนกรรมฐานแล้วถูกความกระสานครอบงำโยมเนาะขนาดเป็นพระอุปนิสัยจะเป็นพระอรหันต์นะโยมเนี่ยก็ยังคิดอยากสึกโยมโดยผ่านไปไม่กี่วันอยู่แล้วลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบความเป็นไปแห่งจิตของท่านได้ตรัสพระคถาเป็นโอวาทว่าทุกขากามาเอระกะดูก่อนเอระกะกามเป็นทุกข์ ดูก่อนเอรกะกามไม่เป็นสุขเลยผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกอ๋อแสดงว่าท่านก็คิดอยากจะสิกออกไปอของคารวสบริโภคกามอีกเหมือนเดิมะนะจิตใจท้อแท้เบื่อหน่ายเยมิมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพระองค์ทรง เป็นผู้ที่รอบรู้ยมคอยเฝ้าดูจิตใจของภิกษุทั้งหลายเสมอนะว่าใครคิดอะไรยังไงยมระองทรงทราบจิตของพระเอลกะก็ได้ทูลโอว่าโทษของกามให้ท่านได้ฟังนะท่านฟังคาถาน,นั้นแล้วเกิดความสลด,ดใจว่าการที่เราเรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาเห็นปานนี้แล้วละ,ะแล้วสละกรรมฐานนั้นอยู่อย่างผู้มากไปด้วยมิจฉาวิตก คือดําลิผิดดมดําลิเข้าไปหากรรมานะนั้นชื่อว่ากระทํากรรมอันไม่สมควรเลยดังนี้แล้วมันประกอบวิปัสนาบรรลุพระอรหันตต่อการไม่นานนักสมดังคาถาประพันธ์ที่ท่านี่ท่านกล่าวไว้ในอะปาทานว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุเสด็จไปสู่ท่าน้ำแล้ว เสด็จดำเนินไปสู่ป่าเราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิทธ,ธัตถะมีพระลักษณะอันประเสริฐพระองค์นั้นจึงได้ถือเอาจอบและปุ้งกีมาปราบหลทางให้ราบเรียบได้ถือเอาจอบและปุ่งกีมาปราบผนทางให้ราบเรียบเราได้ถวายบังคมพระศาสดาแล้วยังจิตของตนให้เลื่อมใสในกับที่94แต่พัทธกัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในการนั้นด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลยในกัปที่ห7แต่พัทรกัปนี้เราได้เป็นพระเจ้าจักรพัรดิจอมประชาองค์หนึ่งมีนามว่าสุปปะพุทธเป็นนายกเป็นใหญ่กว่านระเราเผาเกิเอททั้งหลายแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเรากระทําเสร็จแล้วดังนี้โอโยมเพียงแค่ถากถาง อานิสงส์ถากถางทาง,ทางบูชาพระพุทธเจ้านะท่านได้มาเกิดเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิหนึ่งครั้งโยมอานิสงส์นะอานิสงส์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดินะโยมคือเป็นเกิดในสุกติในสวรรค์น่ะหลายครั้งแต่ว่าท่านได้มีโอกาสเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิหนึ่งครั้งในด้วยอานิสงส์ของการถากถางทาง,ทางบูชาพระพุทธเจ้ายม แตนตอนนี้ท่านก็ออกบอกว่าท่านสําเร็จกิจในภาษาศาสนาแล้วยมบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะก็พระเถระครั้นเป็นพระอาหารหันต์แล้วเมื่อจะพยากรณ์พระอาหารหัตผลได้กล่าวซ้ําพระคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตัดแล้วนั่นแหละว่าดูก่อนเอรกะกามเป็นทุกข์ดูก่อนเอรกะกามไม่เป็นสุขเลยผู้ใดใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าใคร่ทุกข ผู้ใดไม่ใคร่กามผู้นั้นชื่อว่าไม่ใคร่ทุกโยมเห็นทุกข์ของกามหรือยังโยมโยมได้ฟังมาเรื่องของสวรรค์นเน่ยนะอน,นิสงส์ข้องทานของศีลนนะ่ะนั่นแหละคือกามทั้งนั้นเลยยมยมฟังอัตถกถาท่านขยายนะตรงนี้ดีนะยมบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทุกขากามมาความว่าวัตถุก,กามและกิเลสกามเหล่านั้นชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข และเพราะมีวิปริณามทุกวิปริมานามทุกคือต้องปวนแปลโยามไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนะโยามนะวิปริมาวิปริณามทุกเนี่ยก็คือวัตถุก,กรรมทั้งหลายที่ญาโยในฟังมานั่นแหละจะเป็นภรรยาสามีลูกหลานทรัพย์สมบัติโคกระบือไล่นาอะไรพวกนี้นะอย่างทุกวันนี้ก็ต้องเป็นตรวทัศ พัดลมตู้เย็นสตอรีโอโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้แหละโยมเป็นกามโยมเรียกว่าวัตถุกามฉันทราคะที่ไปยินดีในวัตถุกามเหล่านั้นก็เรียกว่ากิเลสกามโยมเป็นของแปลปรวนเป็นของปรวนแปลเพราะเป็นทิศตั้งแห่งทุกข์และเพราะมีวิปรินามทุกข์คือความปรวนแปลและเป็นสังขารทุกข์เป็นสภาพคือถูกบีบคั้นโยมสังขารทุกข์เนี่ยคือถูกบีบคั้น ทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้ทนได้ยากเพราะงั้นถอะต้องบริหารอยู่ตลอดคือ,อยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแน่นอนสมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้มีอาธิว่าก,กามมีความยินดีน้อยมีทุกข์มากมีความคับแขนมากในกามนี้ไม่มีโทษอะไรอะไรจะยิ่งไปกว่ากามโยมโ <c oughs> ยมเนาะโยมคงจะนึกถึง โทษของกามในมหาทุกขคขันทสูตรน่ะนะโยมนะมหาทุกขกมหาทุกขคขันทสูตรเนะี่ยเคยอ่านให้ญาติโยมฟังในวันแรกที่ขึ้นต้นอาทินวัตถาโทษของกามนะนะคงจะในเ,เดือนก่อนนั่นแหละโยมในวันก่อนนะโยมนะในในต้นเดือนนะโยมต้นเดือนที่ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ยเรื่องของมหาทุกขคขันทสูตรว่ากามมีโทษมากอย่างไร ระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระเถระนั้นว่าเอรกะเป็นครั้งแรกก่อนแต่ภายหลังพระเถระจรึงเรียกตนเองโดยนามว่าเอรกะบทว่าณสุขขากามาความว่าขึ้นชื่อว่ากามนี้ไม่เป็นสุขเลยสำหรับบุคคลผู้รู้อยู่แต่สำหรับคนไม่รู้ย่อมปรากฏโดยความเป็นสุขอันนี้ก็เรียกว่าสุขขาวิปลาสนะนะ เห็นว่าการมาสุขมันดีวัตถุก,กรรมมันดีก็สแสวงหาการโยมนะก็เรียกว่าสแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐนะสมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าผู้ใดเห็นความสุขโดยความเป็นทุกข์ผู้นั้นชื่อว่าได้เห็นทุกข์โดยความเป็นลูกศรเอ,โ,อโยมคือว่าเห็นความสุขเนี่ยโดยความเป็นความทุกข์เพราะว่ากว่าที่มันจะ ได้รับความสุขนี่มันทุกข์มากมายโยมใช่ไหมกว่าจะได้กินข้าวมื้อนึงกว่าจะได้เงินมาใช้กว่าจะได้ดูรูปสวยกว่าจะได้ฟังเสียงเพราะกินหอมรสอร่อยเนี่ยมันมันมันเอาทุกข์ไปแลกเยอะโยมเรียนกะว่าเรียกว่าเอาทุกข์เข้าแลกไะโยมนะต้องอาบเหงื่อตากน้ําตากแดดตากลมตากฝนเนี่ยกว่าจะได้สุกมาเสพบสมมาบริโภคมาเสวยเนี่ยท่านจึงบอกว่าให้มองเห็นให้มองสุกเนี่ย ให้มองเห็นสุขยวยความเป็นทุกข์โยมว่ามันเป็นทุกข์มากกว่าจะได้สุขนี่มันทุกข์เยอะแล้วเมื่อเรามองสุขมองเห็นสุขยวยความเป็นทุกข์แล้วเราก็เอาความทุกข์นั้นแหละมามองใหม่ให้เห็นด้ยวยความเป็นลูกศรโยมในความเสียดแทงในความเสียดเสียดแทงในความทิ่มแทงทิ่มตําให้สังขารทั้งหลายต้องดิ้นรนขยับขยื่นอยู่ตลอดเวลา แท้จะไม่ได้พักเลยบงนั้นเตะโยมการทำลมหายใจก็ดีหัวใจก็ดีก็เต้นไม่ได้พักเลยโยมพวกนี้เป็นเรื่องของทุกข์เท่านั้นแหละบทว่าโยกามาขอไปบทว่าโยกาเมกามะยะติทุกขังโสกามะยะติความว่าสัตว์ผู้ใดใคข่กิเลสกามและวัตถุกรมความคข้นั้นของสัตว์ผู้นั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเร่าร้อนในปัจจุบัน ทั้งชื่อว่าเป็นทุกข์ในเวลาต่อไปเพราะเป็นเหตุแห่งทุกข์ในอบายเห็นไหมโยมกามคุณห้าเนี่ยนำเราไปเกิดในอบายนะและเหตุแห่งทุกข์ในวัตตะนะแม้จะไม่เกิดในอบายเอากามนั้นมาทําบุญให้ทานหรือรักษาศีลในวัตถุกรรมนะก็ได้เกิดในสุคติมนุษย์สวรรค์แต่ว่ามนุษย์สวรรค์นั้น มันก็เป็นความทุกข์ในวัฏฏะที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องมีภาระรับผิดชอบโยมก็วัตถุกรรมชื่อว่าเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ด้วยประการชนิดสัตว์ผู้นั้นท่านจึงเรียกว่าใครวัตถุกรรมที่มีทุกข์เป็นสภาพมีทุกข์เป็นนิมิตและเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ หมายถึงการนี่นะโยมการมีทุกข์เป็นสภาพโดยสภาวะแล้วการเป็นทุกข์การเป็นเครื่องหมายของทุกข์โยมนิมิตเนี่ยเรียกว่าเครื่องหมายนะการเป็นเครื่องหมายของทุกข์แล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ก็คือทุกข์อาศัยการเกิดโยมทุกข์อาศัยการเกิดถ้าไม่มีการก็ไม่ต้องทุกข์นะแสดงว่าการเป็นที่ตั้งของทุกข์ทุกข์นอกกนี้ท่านกล่าวไว้ เพื่อให้รู้เนื้อความนั่นแหละโดยตรงข้ามเพราะฉะนั้นใจความของทุกนั้นพึงทราบโดยปริยายที่ข้าพเจ้ากล่าไวไว้แล้วก็คือในอัตถกถาที่โยมฟังมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็เป็นโทษของกามอีกสูตรหนึ่งนะโยมนะที่ตตมานำมาอ่านให้ญาโยมได้ฟังเนี่ยโยมพอจะมองเห็นโทษบ้างหรือเปล่าโยมโทษของกามนี่นะ เออแต่คนเราที่เกิดมาในโลกของกามในปัจจุบันนี้ก็คือยินดีในกามคุณในชาติก่อนโยมความยินดีติดอกติดใจมีฉันทาคะในกามคุณในชาติก่อนมีอุปทานในกามโยมอุปทานอันนั้นแหละมันเป็นเชื้อทําให้เราต้องมาเกิดในภพนี้ในโลกของกามอีกแล้วก็มายินดีในกามอีกก็ต้องไปเกิดในโลกของกามอีก จึงหมดสิทธิ์ที่จะพ้นไปจากทุกหมดสิทธิ์ที่จะพ้นจากวัฏจรสงสารให้เข้าถึงความดับทุกข์คือพระนิพพานโยมอา่าโยมฟังเรื่องของกามเนาะในโยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะมันจะจบหรือเปล่าโยมก็เรื่องเดียวกันนี่แหละสูตรใกล้ๆก,กัรโยมเถระคาถานะเรื่องโทษของกามโยมเทวสภาเถระคาถาโยมว่าด้วยคาถาของพระ ของพระเทวะสภเทระได้ยินว่าพระเทวะสภเทระได้พาสิทธคาถานี้ไว้อย่างนี้ว่ากามราคะเพียงดังเปลือกตมและฉันทราคะเพียงดังลมเราข้ามพ้นแล้วเราเว้นทิฏฐิราคะเพียงดังบาดาลแล้วเราพ้นจากโอคะและกิเลสเครื่องรอยรัตทั้งกำจัดมานะ หมดสิ้นแล้วอืมอันนี้ท่านก็กล่าวคาถาที่จริงประวัติของท่านก็ได้ทําบุญทําบุญให้ทานบูชาพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆนะโยมนะและท่านก็เวียนว่ายตายเกิดมาเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านก็ได้แสดงอดีตชาติของท่านนะท่านแสดงอดีตชาติของท่านไว้ว่าในการนั้นเราเป็นพรานเที่ยวฆ่าสัตว์อื่นเป็นอันมาก สำเร็จการนอนอยู่ที่เนื้อมเขาไม่ไกลพระาศาสดาพระนามวาสิขีเราเห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นอัครนายกของโลกทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าก็เราไม่มีทายธรรมสำหรับถวายแด่พระาศาสดาผู้จอมประชาผู้คงที่เราได้ถือเอาผลมหาดไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเชิดเบรุษรของโลก ผู้ประเสริฐกว่านระทรงรับต่อแต่นั้นเราได้ถือเอาผลมหาดไปบำเรอพระองค์ซึ่งเป็นผู้นำวิเศษด้วยจิตอันเลื่อมใสนั้นเราได้ทำการกิริยาณที่นั้นเองในกลับที่31แต่กลับนี้ในกลับที่31แต่พัทธกับนี้เราได้ถวายผลมหาดด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ในกับที่15แต่พัทตะกับนี้ได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิสาพระองค์มีพระนามว่าปิยาลินปิยาลินะก็ได้นะสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ประการมีพระมากเราเผาเกิียดทั้งหลายได้แล้วคําสอนของผูุ้ดธเจ้าเราก็ทําเสร็จแล้วดังนี้อืมโยมพระเถระครันบรุ พระอาหารหันต์แล้วบังเกิดความสมณัตด้วยสามารถแห่งการพิจารณาถึงเกเดทิละแล้วเมื่อจะเปล่งอุทานได้กล่าวคาถาว่ากามราคะเพียงดังเปลือกตมและฉันทราคะเพียงดังลมเราข้ามผลแล้วเราเว้นทิฏฐิราคะเพียงดังบาดาลแล้วเราพ้นจากโอคะและเกเรดเครื่องรอยรัด ทั้งกำจัดมานะหมดสิ้นแล้วดังนี้อโยมเนาะท่านบอกว่าปังกะปริปาได้แก่ทั้งเปลือกตมและทั้งลมเปลือกตมโดยปกติท่านเรียกว่าปังกะเปลือกตมใหญ่ทั้งลึกทั้งกว้างท่านเรียกว่าปริปะแต่ในคาถานี้หมายเอาสภาพที่ชื่อว่าปังกะเพราะเป็นดุจเปลือกตม ได้แก่การมราคะเพราะจิตถูกฉาบทาด้วยการเพิ่มให้ซึ่งความไม่สะอาดความไม่สะอาดก็คือการมราคะนั่นเองโยมและหมายเอาสภาพที่ชื่อว่าปริปะเพราะเป็นประดุจถูกรูปไร้ได้แก่ฉันทราคะที่หนาแน่นมีลูกเมียเป็นต้นเป็นอารมณ์ <c oughs> เพราะถูกฉาบทาด้วยของไม่สะอาดนะโยม การมีครอบครัวก็ของไม่สะอาดมาแปดเปื้อนเยอะอนะโยมนะและเพราะข้ามพ้นได้ยากโดยในดังกล่าวแล้วฉันทราคะเป็นต้นเหล่านั้นเราก้าวล่วงแล้วโดยประการทั้งปวงโดด้วยอนาคามิมกักเพราะเห็นนั้นพระเถระจรึงกล่าวว่าการมราคะเพียงดังเปลียกตมและฉันทราคะเพียงดังลมเราข้ามพ้นแล้วดังนี้โยมจบสูตรนี้ย่อๆสั้นๆนะโยมนะ ที่จริงก็มีข้อความอีกเล็กน้อยนะในอัตถกถาแต่คงไม่ต้องอ่านโยมนะเวลาก็จวนจะหมดลงพอดีเป็นเรื่องของโทษของการมอีกสูตรหนึ่งนะโยมโยมก็นําไปพิจารณากันแล้วกันเมื่อฟังแล้วเอาละวันนี้เวลาหมดลงพอดีอาตมาพาพพระปริญญาปริญญาโน่จะขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทุหน้าการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร